การที่คนเขายี้กับความฝันของคุณค่ะครูบอกแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องปกติสุดๆเลยนะคะคนระดับโลกทุกคนค่ะแจ็คหม่าค่ะเพื่อนก็หัวเราะล้อกันว่ามันจะเป็นไปได้หรอ ไอ้เจ๊กมึงจะทำอะไรอาลีบาบงบาบาอะไรบ้าหรือเปล่าสตีฟจ็อบส์นะคะเริ่มคิดจากอยู่โรงรถนะคะก็ไม่ได้มีใครเห็นด้วยกับเขาเช่นเดียวกันค่ะการที่คุณจะมีใครบางคน ไม่สนับสนุนคุณครูบอกตรงนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติสุดๆเลยค่ะไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้ค่ะปาดน้ำตาค่ะหากเราเป็นคนที่มั่นใจแล้วก็เชื่อใจว่าเฮ้ยมันต้องเป็นไปได้สิวะมันต้องเป็นไปได้สิวะแล้ววันหนึ่งมันจะเป็นของคุณค่ะครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนเริ่มต้นครูติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาทค่ะไม่มีใครเห็นด้วยอะไรกับครูเลยไม่มีใครสนับสนุนครูค่ะมีแต่บอกว่ามันจะไปได้สวยเหรอเดี๋ยวก็ล้มเหลวอีกตามเคยค่ะแต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ครูทำค่ะคือไม่หยุดฝันตัวเองค่ะเราเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะดีเราเชื่อว่าสิ่งนี้เราทำได้เขาเรียกว่าฝันแล้วมันกัดไม่ปล่อยอ่ะมันสู้ไม่ถอยนะคะกับความฝันของเราค่ะเมื่อครูได้เจอความลับค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูได้นำความฝันครูควบคู่กับการใช้กฎแห่งวิทยาศาสตร์นี้ค่ะครูทำมันด้วยความสุขค่ะครูทำมันด้วยความหวังค่ะครูทำมันด้วยความตั้งใจค่ะครูทำมันด้วยความทุ่มเทค่ะครูก้าวผ่านอุปสรรคทั้งปวงมาค่ะแล้วผลสุดท้ายค่ะ ครูก็ถึงหนทางแห่งความฝันค่ะครูทำมันสำเร็จลงค่ะเพียงระยะเวลาแค่3เดือนเท่านั้นนะคะครูสามารถปลดหนี้ได้10ล้านบาท5เดือนครูซื้อบ้านเงินสดค่ะจากคนที่เคยดูถูกยี่กับความฝันของครูค่ะวันนี้นะคะเขาทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสุดยอดเลยเธอทำมันได้ยอดเยี่ยมแล้วเห็นไหมคะถ้าวันนี้เราหยุดเพียงเพราะใครบางคนมาต้านทานเราเราหยุดเพียงเพราะไม่มีใครสนับสนุนเราวันนี้นะคะครูคงไม่มีโอกาสนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะทุกความฝันของเราเป็นจริงได้แน่นอนถ้ามนุษย์นะคะสามารถสร้างเครื่องบินสามารถสร้างอุโมงค์ใต้ทะเลสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้ตลอดเวลาเราเองก็สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับชีวิตเราเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นเนี่ย fighting นะคะครูเป็นพลังและกำลังใจให้ครูเองเปลี่ยนชีวิตด้วยการถ่ายทอดกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะด้วยการใช้ทฤษฎีของครูสิตาค่ะครูเปลี่ยนชีวิตแบบไหนครูถ่ายทอดหมดค่ะผ่านมหกรรม21วันเลเวล1นะคะและมหกรรม21วันเลเวล2นะคะเดชคัมภีร์แก้กรรมเดชคัมภีร์เทวดาสร้างสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหนูอยากจะเปลี่ยนชีวิตค่ะครูคะสามารถ inbox มาขอคลิปฟรีที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เลยนะครูยินดีแบ่งปันค่ะเพราะครูเองเคยลำบากเคยจนมามากพอค่ะบางคนถามว่าครูแบ่งปันเพราะครูอยากได้ผลประโยชน์อะไรไม่ได้อยากได้อะไรค่ะเพราะครูสำเร็จมาแล้วค่ะและครูรู้ว่าความหิวมันเป็นเช่นไรวันนี้พร้อมเสิร์ฟค่ะกับอาหารชุดใหญ่ให้กับทุกคนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะสวัสดีค่ะ